สวัสดีค่ะป้าอู้ Channel ค่ะ
ตุ้ยนุ้ย Channel ครับผม
มื้อนี้มาพร้อมหนุ่มหล่อค่ะ <laughs> ถาอาตาเศร้าๆ
<laughs>
เดี๋ยวหนุ่มน้อยที่ตรวจหัวหล่อเลยวะ
อะ <laughs> คุณยายทวดพอใจเลยค่ะขั้นว่าหนุ่มหล่อ
หัวเบิดนั่นล่ะ เพราะว่ารอรอบ่ได้ก็หัวแล้วบ่ให้เด้
เอ่อ น้องตุ้ยค่ะ
แนวสิไปตาให้ก็ช่าง
ทักหาอา เอาอาใส่อัน รหัสพินแล้วบ่ครับว่าซั่นอาว่ายังจ้าเพิ่นบอกให้ฟ้าวมาเฮ็ด
โอ้ นี่แหละ ว่าสิได้เงิน YouTube แล้วตอนนี้
เออ
อันนี้ใส่ Gmail Gmail จำได้บ่ล่ะ
จำได้สิคะอ่าน้องตุ้ยนี่ เพิ่น หันมาทางตุ้ยก็ได้
อาบน้ำมันก็แล้วครับ
เพิ่นเฮ็ดให้ทุกอย่างเลยค่ะ
ชึบ
ตั้งแต่ เขาเรียกอะไรสมัครใช่ไหม
สมัครบ่เปิดช่องบ่
สมัคร เปิดช่องตั้งแต่เฮ็ดเปิดช่องให้เพิ่นเฮ็ดให้ทุกอย่างอะค่ะ อะไรนะ
นี่เนาะ
เงินอัน
สิใส่แล้วเด้อบัดนี้
หืม
สิใส่ละ
สิให้ดอกบ่
แกเบิ่งแล้วบ่
โอเค แก่แล้วจ้าแต่ยังไม่ได้อะไรยังไม่ได้ดูตัวเลขนะ
ไม่ชอบเงินดอกนะคะ
ว้าวค่ะ
ฉันไม่ชอบเงินดอก
ดีใจปะ
<laughs> ดีใจสิคะ
นะคะ ฉันไม่ชอบเงินดอกนะคะ
ก็ขอบคุณเอ่อ เอฟซี ด้วยค่ะ
ยืนยันที่อยู่เรียกเก็บเงินของคุณแล้ว
ฉันไม่ชอบเงินดอกนะคะ
อ๋อ
ใส่ข้อมูลภาษี
เงินสิบเงินเศร้ามาแลกเงินอัน ลอยบ่เอาเล
ขอบคุณเอฟ
ย
ซี ที่เป็นกำลังใจให้
อ่ะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
โอ้เก็บไว้เป็นที่ระลึกไม่ทิ้งจ้าแต่หนังสือเด็กๆเอ่อต่างๆอนุบาลเนี่ย อาก็บ่ได้ทิมเก็บหมด
ครับผมวันนี้ก็มาอันกรอกรายละเอียด YouTube นะครับผมให้ป้าวุ Channel นะครับ กรอกรายละเอียดแบบว่า ก่อนสิ มีรายได้อิหยังประมาณนี้นะนะครับผมเพราะว่าเราต้องยืนยันตัวตนนะครับผมว่า เรา ได้อยู่ที่อยู่นี่บ่นะครับผมซึ่งทาง YouTube มันส่งจดหมายมาให้นะครับ แล้วคนก็บอกว่าสอนเฮ็ด YouTube แหน่นะครับผมผมก็โอ้ผมสอนไปเด้อผมบ่แม่นอาจารย์นะครับ
<laughs>
มันมีอ่าถ้าใครสนใจนะผมอยากจะเปิดช่องนะผมหรือว่าทำ YouTube นะครับ ใน YouTube เนี่ยมันคือมันมีสอนอยู่ครับวิธีการเปิดช่องเบื้องต้นนะครับผมวิธีการเปิดสร้างรายได้ใน YouTube นะผมคือในส่วนตรงนี้เราสามารถเข้าไปค้นหาแล้วก็ดูเบื้องต้นได้นะครับผมอันนี้มีสอนเบิดผมก็เรียนมาจาก YouTube เหมือนกันแหละนะครับผม ลองหาเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังกรอกข้อมูลภาษีนะครับเพราะว่า YouTube เนี่ยมันมันตะกี้มันบ่หักภาษีนะผมแต่ว่าช่วงนี้มันหักนะครับ
โอเคจ้า อ่ะป่าทางใดบุอยู่ในหัน
ฮะ
<laughs> ป่าป่าทางใดบุอยู่ในหัน
เอาล่ะ
เงินที่หรอก
นั่นไงในบัตรประชาชนกับตัวจริง
อันเขาจะอุ้ยแล้วว่า
มาฟ้าวๆค่ะมื้อนี้บ่ได้หยังมาฝากเพิ่น
อ้าว
อ่าไอ้
เนี่ยเนี่ยแม่
บ้านป้าอูอั่นมีแต่นมจั่งซี้
เนี่ยแม่เลย
เอามาให้เลยให้อยู่รถบ่
ได้นมมาฝากฝากน้องค่ะ
โอ้ขอบคุณเด้อครับผม
กินแต่นมนี่แหละบำรุง
<laughs> ขอบคุณครับ
ยายทวดนี่อ่ะให้นายอัน
เพิ่นเพิ่นฟ้าวเด้เพิ่นว่า
ให้ตุ้ยนุ้ยกินอัน
อายังแต่งตัวพอแล้วเพิ่นยังถามว่าฮอดไสแล้วครับว่าซั่นฟ้าวแล่นขึ้นรถเลยอะค่ะ
ให้กินข้าว ให้กินข้าวอิ่มอิ่มอ้วนกินข้านอิ่มพุ่นละก็บ่ว่าป้าก็ว่า
เออ โอ้ย
ให้ตุ้ยนุ้ยกินข้าวหลายๆแหน่จังสิอ้วน
เดี๋ยวจักหน่อยก็อ้วนมีหมู่พากินแล้วมีพี่ดาวกับอั่น
มื้อเช้ายายสุเอาแนวกินมาส่งให้พุ่นมื้อเช้านี้
พี่รัก <laughs> แม่ยายสุกเอากับข้าวมาส่งว่าซั่นค่ะมื้อเช้าเพิ่นว่าแม่ยายนี่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแต่เช้าเด้
อืมไปซื้อเนื้อหมูใหม่ๆนะ
เออ
อันอยู่บ่แม่นอยู่ตู้เย็นเด้นี่เนื้อสั่งมื้อเช้านี่โลนึงเนื้อหมูน่ะมาเด็ดร้านเคย
อืม
ท้องร้องจอกๆแล้วบัดนี้
กินเคย
ฟ้าวหลายบ่ได้กินข้าวเลย
ตั้งปลาหมึกแล้ว
ไอ้พี่ตุ้ยทักตามจักโมงสิบโมงอาบอกว่าเดี๋ยวทาแป้งแป๊บมันบ่ทันได้อาบน้ำเลยนะ
คันมาช่วงบ่ายช่วงค่ำเดี๋ยวมันสิมีเวียกมีงานอย่างอยู่
เออ
ถ่ายงานเฮ็ด
น้องตุ้ยนี่ว่างเพิ่นว่างช่วงเช้าเนาะค่ะบ่ายนี่สิเป็นการออกทำงานของเพิ่นนะคะบัดนี้
ช่วงบ่ายฮอดดึกพู้น
บ่ายถึงดึก
แมลงบ่
เออก็แล้วแต่เพิ่นเขาสิเอิ้นใช้แล้วแต่หัวหน้าเพิ่นสิเอิ้นใช้นะ
อ๋อแมลงมันสิพาไปบ่หัวหน้ามันสิตอนบ่ายบ่
จั่งว่าอั่นแม่แม่ก็บ่ค่อยได้เห็นคลิปน้องๆทุกมื้อเนาะค่ะคือจั่งช่วงเช้านี่อ้ายว่างน้องเรียนนะค่ะบัดนี้ก็เลยเป็นบ่ค่อยได้เจอกันยามมื้อแลงมาเพิ่นก็หัวหน้าเพิ่นก็พาออกนอกพื้นที่พู้นบัดน้องก็บ่ได้ไปนำนะคะน้องก็เล่นอยู่นำบ้านนำเอื้อยนำอันนี้ท่า
สร้างของตาย
<laughs> ค่ะโอ้ยเบิ่งเพิ่น
นั่นของไปสิ่งของอยู่บ่
หนุ่มหล่อน้ำใจงามเฮ็ดให้ของป้าอูแล้วแล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้ของไอ้น้องดาวต่อค่ะดาวนี่ก็เป็นน้องตุ้ยบ่
เอื้อย
เป็นเอื้อยอีกโอ้
สองปี
ยเฮ็ดให้พี่ดาวกับพี่รักอีกค่ะ
อีกสองปีแม่เกิดปีเจ็ดปีหน้าปีอีกสอง
อ๋อ
ลงไปจากบ้านที่แรกบ่ไปไปปีหลังเต็ม
เอาปีไหนคะทหารปีหน้า
บ่
หรือคัดแล้วล่ะ
มันได้เจอกันแล้ว
หรือเปล่า มันใส่ตัว M สองตัวอยู่ว่าบ่มันต้องมี
อ๋อ
N ตัวเดียวเนาะ
สอนงานกันสนิทสนมกันล่ะค่ะเมื่อคืนนอนนำกันเด้อน่ะ
ปกติ
ปกติ <laughs> สองหนุ่มเพิ่นนอนนำกัน สองที่สองเสา
แม่น
รหัสผ่านบ่
มองกันเพ่เลย
อีเมล
อ๋ออันนี้อันรหัสผ่านหรืออีเมล
รหัสผ่านครับ
อ๋อรหัสผ่านโอ้โทษที
Gmail เขาถือบ่
ก็นั่นแล้วน่ะ
ต้องเลิกเปลี่ยนใหม่ก็ได้
เอาดีๆเอาดีๆจ้า
อีหยังมันคือเขียนว่ารายงานตัวรหัสผ่าน อันนี้อีก
ใช่อีกวันหนึ่ง
อืม มึงคือจั่งสิง่ายเนาะค่ะ แต่ว่าก็ผู้บ่รู้เรื่องก็บ่ง่ายเนาะ
โอ้เราก็บ่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้นอกจากตุ้ยนุ้ย
อา
อันนี้เมลหรือยัง
รหัสผ่าน
ใช้เมลมาเลย
หาผู้ดีกว่าน้องตุ้ยนี่คือสิบ่มีแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ว่าบ่
บ่ให้บ่ให้หนีจากอันนี้ไป
อัน
โอ้
อัน
ไม่ดี
<laughs> หมวด หมวดอาหมวดป้านี่บ่ให้หนีจากบ่หินเหล็กไฟแน่ๆล่ะค่ะนี่
บ้านตะวันอยู่น้ำ
<laughs> อึดน้ำก็บ่ยากดอก จับโยนลงลงสาโลด
ซ้ายซ้าย
<laughs> สาหลายอยู่
ซ้ายซ้ายซ้าย
เอา
แม่นบ่ค่ะ เอฟ ซี ว่าบ่ให้อยู่บนหินเหล็กไฟเลยเนาะค่ะ
เขาเจ้าว่า ปลาอยู่สามีจังได อันมีจังไดนะเขาเจ้าก็ลงเบิ่ง บ่มีมอง
อืมยังไงก็ขอบ
นี่
ป้าว่ามองเจ้ามีอยู่
คุณน้องตุ้ยของเรามากๆค่ะที่
มองเจ้ามีอยู่ซั่นแต่ว่าบ่มีแนวลอย
ช่วยเหลือ พี่น้องทุกคนเนาะค่ะ หาจะเป็นผู้ลางคนเพิ่นมาสิมาสนใจเราเนาะ เราเอิ้นใช้นั่นใช้นี่ <laughs> ถ่ายคลิปอยู่นั่น อาแฮ่งนั่งบ่งาม
โอ้ยน้องไปหาลูกสาว
โอ้ย ก็เลยบ่ได้เห็นนั่นพี่เคสนำเลยค่ะ แต่ว่าพี่ตุ้ยเพิ่นก็คือสิลงไปแล้วเนาะคลิปคู่จิ้นเพิ่น น้องเคสเพิ่นไปเรียน
เบิ่งเขา
อยู่นี่บ่ทันได้มีเน็ตค่ะ รอจักยามใดเขาสิมาติดให้
เนาะ
ประมาณเดือนหนึง
ประมาณเดือนหนึ่งว่าซั้นค่ะ ป้ารุณว่ารอ รอเขามาติดเน็ตอยู่นี่
น้องไปไส
ซอกเขา
ฮะ
แต่ว่ามื้อคืนไลฟ์ อั่น
อยู่บ้าน
สะดุด
มันเป็นสะดุดเป็นข้างข้างเดะป้าอูเบิ่งอยู่บ้าน เน็ตน้องบ่พอกัน
เน็ต เน็ตน้องบ่แรง
อือ จั่งว่าบอกให้กลับไปไลฟ์อยู่พู้น มันจักสิไปหรือบ่ ซ้ำรอเน็ตบ้านเจ้าของ
หน่อยบ่พอแล้ว
คุณยายทวด
เนาะ ยังได้บางคนแยกตรวจบ่
บ่ บ่เห็นกด <laughs> นอนอยู่
อีหยัง
ตากเราดิ
เพิ่น
อีหยัง
เพิ่นพอใจค่ะ เพิ่น เพิ่นได้หม้องอยู่หม้องเล่น มานอนเล่นนำลูกนำหลานน่ะค่ะ จักหน่อยนี่ อั่น วันเสาร์วันอาทิตย์นี่อีอั่งก็มากวนเพิ่นหั้นแหล้ว มันนั่งนวดให้อยู่นี่แหละบัด
เมื่อ อันเมื่อว่าท่านใดเดี๋ยวนี้เจ้าสิเมื่อว่าท่านใดแดด
มันแดดแห้งแดดแห้ง
แดดแดดแรงค่ะมากมากค่ะข้างนอก
แห้ง
เนี่ยย่ายแห้งน้ำขึ้นมาแห้งแดดแห้ง
ได้
ลงไปแต่เช้าบ่แม่ยาย
บ่เราลงไปข้างในหั่นนะ
อันนี้เวลาเราลงคลิป
อ๋อ
เวลาลงคลิปเนี่ยมันสิมีให้เปิดมันสิมีให้เปิดรายได้อยู่ครับอยู่ในอันตรงหม้องที่เราลงคลิป
อ๋อ
เดี๋ยวจึงไปสอนกันอยู่ในอันนั้นอีกเทื่อหนึ่ง ของรักบ่ทันพอบ่
ยังจ้ะ เพราะถ้าได้พันกว่า ชั่วโมง
ชั่วโมง อ๋อ
พันชั่วพันกว่าชั่วโมง
สู้ๆจ้า
ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยแม่ พอดีว่าช่วงนี้แบบ อันแพ็คของให้น้อง
เอาแพ็คของก็แพ็คของนี่ก็ถ่ายลงได้แล้วเมื่อคืนพี่ตุ้ยมาอยู่ด้วยทำไมไม่ถ่ายกันล่ะ
แค่ของ ถ่ายเอา
นั่ง
น้องร้องเพลงเปิดเพลง
อ๋อ เพิ่นม่วนเนาะค่ะ เพิ่นได้เปิดเพลงเพิ่นเต้นมันได้ปลดปล่อยกันเด้พี่เคส
เรียบร้อย
ดูมีความสุขแฮงช่วงนี้เพิ่นมีหมู่ในวัยใกล้เคียงกันอยู่นำกันเนาะค่ะพอดีสี่คนเพิ่น
เรียบร้อย สร้างรายได้ได้แล้วบัดนี้เหลือ เวลาเราลงคลิปปึ๊บเงินมันก็สิขึ้น ถ้าเงินครบสิบเหรียญนี่คือมันสิเริ่มส่งจดหมายมาเรา เราก็ท่าจดหมายขั้นตอนต่อไปคือท่าจดหมายครับ
อืม โอเค
ไปหา
ถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ยส่งให้ผมทางไลน์ครับ ทางทางไลน์
มันไม่มีนะ
หึ
มันมีแต่เครื่องผม เข้ากับผมท่านไม่ไล่ตัวเดียวเนาะ
อ่าจะยังครับ
เครื่องนี้ก็ได้ เพราะเครื่องนี้จะเป็นเบอร์ที่ใช้ประจำ กลับยังไงนะ มันนอน
ส่งมาเลยก็ได้เดี๋ยวผมสิอันนั้น
คือดองตะปู ตะปูสามสี่ตัว
สแกน
ดองมันแม่นดองอุดม
ว้าว มีผู้ชายมาขอแลกไลน์ด้วย
โอ้
แจก คิว อาร์ code บ่ค่ะ
ส่งมาเลย
เอาคือสาแท้เน็ตบ่มีในเครื่องนี้ อ๋อ มันมาแล้ว ลืม
ลืมกด ว่าท่านกดอยู่เน็ตคือซ่าแท้ติ
โอ้ย ตื่นเต้นค่ะ ทำอะไรไม่ถูกเลยหืมอ๋อ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
โอเค
เรียบร้อย พี่ดาวมาแล้วบ่
ไอ้รักห้องมาก
อ๋อ
ฮะ
ไอ้รักห้องมาก
เมื่อวานนี่กัน
เพิ่นนั่นเพิ่นจะพากันอาบน้ำแต่ว่าไอ้รักมันก็ฮู้อัน
แต่ว่าเมื่อวานบ่ได้มา
อัน รหัสอันนี้กันอยู่
เมื่อวานเป็นขอใบปพหนึ่งให้พี่แอมอยู่โรงเรียนพุ่น
ถ้าเงินมันเข้าแน่นี่ น่าจะสิ้นเดือน ประมาณต้นเดือนกันยาเงินมันก็เข้าเนาะ
อุ๊ยพอดีวันเกิดแม่ยายสุ
เนาะ
<laughs>
เดือนนี้เดือนหยังฮะสิงหา
สิงหาเดือนหน้าวันเกิดแม่ยาย
กันยา กันยาโอ้กันยาตุลาพฤศจิกาพฤศจิกากับหนูดาว
พฤศจิกาพฤศจิกาวันเกิดแม่อูวันเกิด
หนูดาวไล่ไล่เลี่ยกัน
หนูดาว ห่างกันสี่วัน <laughs> แม่กับลูกอ่าป้าอูนี่สิน้องดาวเพิ่นสิเอิ้นนั่นป้าอูว่าแม่เนาะค่ะเพราะว่าป้าอูเลี้ยงมาจะพอปีแล้วบ่
มาปีนี้นิด
ประมาณปีนิดๆค่ะป้าอู
ซ้ำกันกับหนูเขียดนั่นล่ะ
ป้าอูเป็นผู้เอามาเลี้ยงไปไสก็ได้เอาไปนำค่ะ
ปีหกเดือนเด้อค่ะเด้อ
ไปเฮ็ดงานโรงเรียนก็ได้หอบหลานไปนำอ่อนต้อนอ่อนต้อน
ตะกี้เป็นคู่บ่
บ่จ้า
ว่าเป็นคู่
แต่กี้ก็เป็นนักเรียนจ้าเลี้ยงหลานแต่อยู่มสามอันไปโรงเรียนก็หอบอันตอนตอนไปโรงเรียนนำหลานก็เอิ้นตะ
อืม
เดี๋ยวไอ้อันจักหน่อยนี่จะได้เห็นภาพ
เออ
ที่ระหว่างหนูดาวกับหนูเขียดติดกันอ่อนตอนซ้ำใดป้ารุ่นไปสอบเห็นแล้วรูปเก่าๆนั่น
<laughs> อ๋อเห็นแล้วบ่
<laughs>
อันอยู่อยู่บ้านมีจักรูปบ่รูปอัน
แบบ สนิทอันอุ้มกอดข้อกันติดแอดแฟนนะ
<laughs> พี่น้องเขาฮักกันติดกันทั้งนี้ค่ะตะกี้พูดอันสองเอื้อยน้องหนูดาวนี่จะเอิ้นป้าอูว่าแต่อีแม่อีแม่แต่น้อยๆหอบไปไสเขาเจ้าว่าเอ้ามันผู้น้อยๆมันคือมีลูกล่ะ <laughs> เขาเจ้าจนได้ว่าเด้อค่ะแต่ว่าน้องก็เอิ้นแต่แม่มาเฒ่าเดี๋ยวนี้
มัน ปีปีหกเดือนก็มีหนูดาวเอิ้นไปก็ปีหกเดือน
หนูหนูดาวนั่นป้าอุซ้ำป้าอุเป็นคนเลี้ยงเนาะค่ะเพราะว่าอันนี้โลดบ้านรุ่นเพิ่นก็ไปเฮ็ด
ป้ารุ่นกับป้าทิมไว้ให้แล้วถ้าไผสิเลี้ยงเอา
ป๋าถิ่มไว้ <laughs> เพิ่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะค่ะ
ก็มีแต่ยายตัว
ยายตรวจเมียนขี้
ก็ ก็มีแต่ยายทวดแม่ยายสุกกับอัน
ยายตัว ยายเทพ
ยายเทพ
อันกล้วยอันกล้วยแก้วเขา
ไอ้แม่อู ไอ้แจ๋วกับไอ้แพ้วตะกี้เขาก็เอาเด็กน้อยเพิ่นได้เป็นเนาะ
อืม
<laughs> แต่ว่าแจ๋วนี่ก็เอาซอยอยู่ค่ะตะกี้
เออมันหักอีหนูเก็ดขวบมันขาเป็นหยังเป็นงออยู่
<laughs> อัน สองคนนี่จะได้เลี้ยงหนูเคสอันหลายกว่า <laughs> แจ๋วกับแพ้ว
เรียบร้อย ถามตรวจสอบ
จ้า
เอาของพี่ดาวมาใส่เลยก็ได้ครับ
ก็นั่นจริงเหรอ
โอเคค่ะ
ว่าท่านมาบ่
น้องตุ้ยว่ารอตรวจสอบแล้วคลิปนี้ป้าอูก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนี่ยก็ขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ป้าอูเนาะค่ะให้ครอบครัวแสงทองฟินแลนด์ทุกๆคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
กดติดตามนะครับ